พี่กึ้งหลายคนก็ยังสงสัย
เจนไม่ขอพูดได้ไหมคะ
อืม
เจนไม่อยากให้เรื่องส่วนตัวเป็นเรื่องของส่วนรวม
อืม
อุ้ยเจอไม้เด็ดในการตอบคำถามสื่อเรื่องความสัมพันธ์ที่ห่างเหินกับแฟนหนุ่มทายาทกาแฟดัง ของม่ายสาวจอมแบ๊วเจนี่เทียนโพธิ์สุวรรณ์เข้าไปแบบเนี้ยก็พักค่ะ คงต้องให้เวลาพิสูจน์ไปแทนละกันเนอะแต่พอถามถึงเรื่องฟิตหุ่นออกกำลังกายจนเข้าที่เข้าทางม่ายสาวสายแบ๊วก็ให้คำตอบแบบคล่องปรื๋อว่าฟิตหุ่นแซบไว้ก็เท่านั้น ไม่ใช่จะถ่ายเซ็กซี่สักหน่อยค่ะ
ไม่อยากรับปากว่าจะไม่มี แต่ก็ยังไม่รู้ว่าอะไรยังไงถูกปะคะ เพราะฉะนั้นภาพเจนมันจะแบบ เจนก็อยากจะอยากทำธุรกิจด้วยอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องแบบดูแลตัวเราเองดีๆอะค่ะ
อืม
แสดงว่าแบบไม่ถึงขั้นแบบแขวนเต้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพี่เจน
ไม่มีเต้าให้แขวน มันเล็กจนแขวนไม่ได้ มีเรื่องอะไรพวกนี้คนก็อยากแบบเนอะอยู่แล้วอะ
เออ
แต่ด้วยอายุแล้วก็วัยวุฒิคุณวุฒิ
อืม เออ
มันก็นิดนึงอะเนาะเขาก็อยากเห็นเด็กๆไหมล่ะเออ
เออ